มาดูขุนแผนนะครับครูบาอาจารย์แขนอ่อนนะครับนี่เป็นพระกรุ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับองค์ที่3นะครับ นี่เป็นองค์ที่3เนื้อออกจะ เหลืองออกแดงเลยนะครับครูบาอาจารย์แล้วมีคราบกรุ นะครับขึ้น เป็นไขหนาเลยนะครับครูบาอาจารย์ดูเส้นสายนะครับ พระกรุจะเส้นสายจะ แบบ เรียวเล็กกว่าพระ แบบเกจิสร้างนะครับนี่ผมถ่ายทั้งหมดก็ วัดใหญ่ชัยมงคลแขนอ่อนก็3องค์นี้เป็นองค์ที่3นะครับ แต่องค์ที่4ผมจะถ่ายเกจิให้ดูเพราะว่า จะได้ดูว่าเส้นสายแตกต่างกันกับพระกรุ นะครับเพราะเส้นสาย พระเกจิสร้างเส้นสายจะใหญ่กว่านะครับองค์ที่4แขนอ่อนนะครับเป็นเกจิแต่องค์ที่3นี่เป็นเนื้อออกจาก เหลืองนะครับออกแดงเลยนะครับแดงแดงเพราะว่ามีคราบกรุที่มีไขหนา ขึ้น ตามซอกนะครับตามแบบส่วนลึก ทั้งองค์เลยนะครับนี่องค์นี้เป็นองค์ที่3นะครับแขนอ่อนวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับครูบาอาจารย์ครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ ปากก็เป็นปากกล้วยหอมเหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์ แต่เส้นสายนะครับสังเกตที่เส้นสายว่าถ้าเป็นพระกุเส้นสายออกจาก เรียวเล็กกว่าพระเกจิสร้างนี่แต่ไขออกค่อนข้างออกจะหนาเลยนะครับครูบาอาจารย์ หนามากนะตาจะเป็นเม็ดๆนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนน ปากก็จะหนาปากกล้วยหอมแต่เป็นชนิดหนา องค์แรกนี่จะบางนะครับองค์ที่สองจะหนาขึ้นมาหน่อยแต่องค์ที่สามนี่หนามากเลยเพราะคาบกุ หนาตาก็จะ ใหญ่โปนนะครับ ทางด้านขวาจะใหญ่กว่าทางด้านซ้ายนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันนี่ครับผ้ากรุนะครับ เป็นไขหนานะครับ เนี่ยครับ ไขออกจาก แดงเลยนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์จะซูมให้ดูนะครับ ทั้งส่วนลึกเลยว่าขึ้นเป็นเม็ดๆขึ้นมาเห็นไหมครับครูบาอาจารย์ นี่คือลักษณะของพระกุ วัดใหญ่ชัยมงคลพิมพ์แขนอ่อนนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน นะครับจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ นี่ครับครูบาอาจารย์เราไม่กลัวกล้องหรอกครับเพราะว่าเป็นพระแท้ นะครับ ไม่กลัวกล้องจะขยายแบบสุดๆให้ท่านได้ดูให้ได้ศึกษากัน อย่างเต็มอิ่มเลยนะครับครูบาอาจารย์ จากศูนย์พระนี่ก็เป็นองค์ที่3นะครับผมว่าน่าจะถ่ายประมาณพระกุแขนอ่อนนี้3องค์นะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็เก็บไว้ไม่ถ่ายเพราะว่า เป็นพระที่แบบว่าน่าจะ ไม่เหมาะสมที่จะเผยแพร่นะครับแต่3องค์เนี่ยก็จะพยายามถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันนะครับอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับครูบาอาจารย์จากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับครูบาอาจารย์จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ผมสุภาสคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวนะครับครูบาอาจารย์ครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ดูที่ชมศูนย์พระ ARL ของเราครับก็ขอบพระคุณมากครับก็จะให้ท่านได้ดูได้ตัดสินใจเองว่าพระแท้เป็นอย่างนี้ นะครับเราก็ไม่ได้คุยไม่ได้โม้ไม่ได้อวดรู้อวดอะไรเราก็ถ่ายตามที่เรามีนะครับ ว่านี่คือพระแท้